หลายสัปดาห์ต่อมา พวกมิลเดดต้องการที่จะออกไปข้างนอกโรงเรียน แต่กฎของโรงเรียนบอกไว้ว่าต้องมีสมาชิกร่วมเดินทางห้าคนขึ้นไป ถึงจะสามารถออกนอกเขตได้ทำให้มิลเดดมอส อีนิดและจาดูต้องขอร้องให้อีเทลกับดูซิล่าไปกับพวกเธอด้วย เนื่องจากตอนนี้ลูบี้กำลังป่วยจึงขาดสมาชิกไปหนึ่งคน ซึ่งพอทุกคนได้พากันออกมาจากรั้วของโรงเรียนได้แล้ว อีเทลกับดูซิล่าก็พากันทวงขนมที่พวกมิลเดดบอกว่าจะให้ ถ้าหากว่ายอมออกมากับพวกเธอนอกโรงเรียนด้วย แต่มิลเดดก็บอกว่ารอจนกว่าจะออกจากซอยก่อน แล้วพวกเธอจะให้ขนมตามที่สัญญาไว้ ซึ่งพอดูซิล่าได้ยินแบบนั้นเธอก็ไม่พอใจที่ไม่ได้ขนมสักที ทั้งสองฝ่ายจึงเริ่มเกิดการทะเลาะกันและเถียงกันไปเถียงกันมา แต่ว่าจู่ๆอีนิดก็เห็นว่ามีชายคนหนึ่งที่กำลังปีนอยู่บนต้นไม้ และทันใดนั้นเขาก็ร่วงตกลงมาข้างล่าง พวกมิลเดดจึงรีบพากันตามเข้าไปช่วย แล้วถามว่าเขาขึ้นไปทำอะไรข้างบนนั้น ซึ่งชายคนนี้ก็บอกว่าเขาเห็นลูกนกตกลงมาจากรัง ก็เลยปีนขึ้นไปบนต้นไม้เพื่อจะเอามันกลับไปไว้ พร้อมกับถามพวกมิลเดดว่าทำไมพวกเธอถึงแต่งตัวกันแบบนี้ มอสจึงบอกว่ามันเป็นชุดยูนิฟอร์มของโรงเรียนเธอ ซึ่งโรงเรียนของพวกเธอตั้งอยู่บนเนินเขา แต่พอชายปริศนาได้ดูเวลาที่นาฬิกาข้อมือ เขาก็เห็นว่าตอนนี้มันสายมากแล้ว จึงจะขอตัวเดินทางไปหาเจ้านายคนใหม่ของเขาก่อน พร้อมกับแนะนำตัวว่าเขาชื่อแซมโฮป แล้วรีบวิ่งกลับเข้าป่าไปทันที ต่อจากนั้นอีเทลกับดูซิล่าก็พากันทวงขนมจากพวกมิลเดดต่อ ทำให้ทั้งสี่คนก็เลยต้องเอาขนมให้กับอีเทลตามสัญญา แต่ว่าอีเทลและดูซิล่ากลับยังไม่พอใจ เพราะพวกมิลเดดให้ขนมพวกเธอมาน้อยกว่าที่คิด มิลเดดจึงบอกว่าตอนนี้พวกเธอให้มันไปหมดแล้ว พร้อมกับเปิดกระเป๋าของทุกคนออกมาให้ดู จากนั้นพวกเธอก็พากันเดินทางต่อทันที โดยที่ทิ้งให้อีเทลกับดูซิล่าอยู่แถวนั้นจนกว่าพวกเธอจะกลับมาและในระหว่างที่พวกมิลเดดได้พากันเดินทางออกไปแล้วนั้น จู่ๆอีเทลก็เจอกับกระดาษแผ่นหนึ่งที่แซมทำตกเอาไว้ ซึ่งมันก็คือใบปลิวของร้านขายเค้กที่ชื่อว่าโคซี่คาเฟ่ที่ตอนนี้กำลังมีโปรโมชั่นให้ทานเค้กฟรีอยู่ แต่ว่าร้านแห่งนี้มันตั้งอยู่นอกเขตของวิทยาลัยแคคเกิลออกไปอีก อีเทลจึงคิดแผนบางอย่างขึ้นมาได้ว่าจะเอาคืนพวกมิลเดดยังไงจากนั้นภาพก็ตัดมาที่ทางฝั่งของพวกมิลเดรดหลังจากที่พากันเดินทางมาได้สักพัก พวกเธอก็เริ่มรู้สึกหิวในระหว่างทาง จึงคิดจะใช้เวทมนต์เสกขนมหวานออกมาเพื่อกินแก้หิวกันก่อน แต่ว่าในตอนนี้ก็ไม่มีใครรู้คาถาเสกขนมหวานกันเลย อีนิดก็เลยคิดจะลองด้นสดดู เผื่อว่าเธอจะสามารถร่ายคาถาออกมาได้ถูก แต่ว่าพออีนิดได้ลองท่องคาถาแบบมั่วๆดู มันกลับมีแต่หญ้าแห้งที่ร่วงลงมาหาพวกเธอในทันใดนั้นจู่ๆก็มีเครื่องบินกระดาษลำหนึ่งพุ่งเข้ามาหา พอทุกคนเอามันมาเปิดดูก็เจอกับใบปลิวของร้านขายเค้กแห่งหนึ่งที่ชื่อว่าโคซี่คาเฟ่ แถมในตอนนี้ก็กำลังมีโปรโมชั่นให้ทานฟรีอยู่ด้วย ทุกคนก็เลยคิดจะพากันไปกินเค้กที่นั่น ถึงแม้ว่ามันจะอยู่นอกเขตของโรงเรียนก็ตาม ซึ่งที่จริงแล้วทั้งหมดนี้มันก็คือแผนการของอีเทลที่ต้องการจะหลอกให้มิลเดดออกไปนอกเขตของโรงเรียน เพื่อที่เธอจะได้กลับไปฟ้องครูฮาร์ดบลูมว่าตอนนี้มิลเดดกำลังแอบทำผิดกฎ ส่วนทางฝั่งของแซม ในตอนนี้เขาได้พบกับหัวหน้าคนใหม่ที่กำลังรออยู่ในป่าแล้ว ซึ่งหัวหน้าคนนี้มีชื่อว่ามิสเตอร์สไลซ์แล้วมิสเตอร์สไลซ์ก็ให้แซมได้ดูแผนการธุรกิจของบริษัท ว่าตอนนี้ทางบริษัทกำลังทำโครงการอะไรกันอยู่ แต่ว่าพอแซมได้ดูแผนการของมิสเตอร์สไลซ์ก็ปรากฏว่าทางบริษัทกำลังจะยึดที่ดินในป่าแห่งนี้ เพื่อใช้สร้างเป็นเตาเผาขยะขนาดใหญ่ และงานที่เขาได้รับหน้าที่มานั้น ก็คือต้องไล่ให้ป้าโคซี่ที่เปิดร้านขายเค้กออกไปจากที่ดินให้ได้ ซึ่งพอแซมได้รู้แบบนั้นเขาก็ไม่เห็นด้วยกับแผนการนี้ เพราะในป่าแห่งนี้ยังมีสัตว์อีกตั้งมากมายที่อาศัยอยู่ แถมยังมีโรงเรียนที่ตั้งอยู่บนภูเขาอีกแต่มิสเตอร์สไลด์ก็ยังยืนยันที่จะทำโครงการ เพราะอีกเดี๋ยวสัตว์เหล่านั้นมันก็จะอพยพหนีไปเอง และที่ตั้งอยู่บนภูเขามันก็ไม่ใช่โรงเรียน แต่เป็นปราสาทเก่าๆของลอร์ดโอเวอร์โบลมันคงไม่มีใครอาศัยอยู่ที่นั่นแล้ว จากนั้นภาพก็ตัดมาที่ทางฝั่งของร้านขายเค้กโคซี่ ที่ตอนนี้ครูแคคเกิลได้แอบออกมาจากโรงเรียนเพื่อจะกินเค้กของร้านนี้ แถมทั้งสองคนก็รู้จักและสนิทสนมกันเป็นอย่างดี ป้าโคซี่จึงเอาจดหมายฉบับหนึ่งมาให้ครูแคคเกิลลองอ่านดู ซึ่งมันเป็นจดหมายที่ถูกส่งมาจากกรมอนามัยและความปลอดภัย บอกว่าอีกไม่นานที่แถวนี้จะเกิดการเคลื่อนของแผ่นเปลือกโลก และมันจะทำให้ร้านของป้าโคซี่ได้รับความเสียหายทั้งหมด ซึ่งตอนนี้ป้าโคซี่รู้สึกเสียใจมากที่มันกำลังจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นกับร้านของเธอ ตัดภาพมาที่ทางฝั่งของแซมและมิสเตอร์สไลซ์ในระหว่างที่กำลังจะพากันไปร้านขายเค้กของป้าโคซี่นั้น จู่ๆแซมก็เห็นว่าพวกนักเรียนที่เขาเจอเมื่อตอนเช้ากำลังเดินผ่านมา แต่ว่าพอมิสเตอร์สไลซ์เห็นแบบนั้นก็รีบหนีไปหลบอยู่หลังต้นไม้ทันที พร้อมกับบอกแซมว่าอย่าให้ใครรู้ว่าเขาอยู่ที่นี่เด็ดขาด และเมื่อพวกมิลเดดได้พากันเดินมาพบกับแซมอีกครั้ง พวกเธอก็พากันทักทายเขาที่ได้กลับมาเจอกันอีก แต่ในระหว่างที่เพื่อนคนอื่นๆกำลังคุยกับแซมอยู่นั้น มิลเดดก็เห็นว่ามันได้มีเท้าของใครบางคนกำลังยืนแอบอยู่หลังต้นไม้ ส่วนทางฝั่งของอีเทลและดูซิล่าในตอนนี้ ทั้งสองคนได้พากันกลับไปหาครูฮาร์ดบลูม แล้วรายงานว่าพวกมิลเดดกำลังพากันไปที่ร้านขายเค้กโคซี่ ซึ่งเธอทั้งสองพยายามห้ามพวกเขาแล้ว ว่าร้านแห่งนั้นมันอยู่นอกขอบเขตของโรงเรียน แต่ว่าพวกเขาก็ไม่มีใครยอมฟังพวกเธอเลย แถมยังคิดจะพาพวกเธอไปด้วยอีก ซึ่งทั้งสองคนก็ไม่ยอมไปด้วย จึงกลับมาหาครูฮาร์ดบูมที่นี่พอครูฮาร์ดบูมได้ยินแบบนั้นก็คิดจะเดินทางไปที่ร้านขายเค้กโคซี่ทันที เพื่อจะได้ดูกับตาว่าตอนนี้พวกมิลเดดอยู่ที่นั่นกันจริงหรือเปล่า แล้วภาพก็ตัดมาที่ร้านขายเค้กของป้าโคซี่ พอพวกมิลเดดพากันเดินทางมาจนถึงร้านแล้ว ป้าโคซี่จึงให้พวกเธอเข้าไปกินเค้กกันข้างในก่อน และในขณะเดียวกันนี้แซมกับมิสเตอร์สไลด์ที่กำลังอยู่ข้างนอกร้าน มิสเตอร์สไลด์ก็วางแผนเพื่อจะหาทางทำให้ป้าโคซี่ยอมเซ็นสัญญาย้ายที่ให้ได้ โดยจะให้แซมปลอมตัวเป็นเจ้าหน้าที่ของกรมอนามัย แล้วเข้าไปเตือนให้ป้าโคซี่ยอมย้ายออกจากที่ดินแห่งนี้ แต่ทว่าในระหว่างที่แซมได้เข้าไปคุยกับป้าโคซี่และครูแคคเกิลข้างในร้าน จู่ๆมิสเตอร์สไลด์ที่กำลังแอบดูอยู่ก็พลัดตกลงมาจากหน้าต่างจนทำให้เกิดเสียงดังพวกมิลเดดที่กำลังกินเค้กกันอยู่อีกห้องจึงลุกไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นและก็เห็นว่าตอนนี้ครูแคคเกิลได้อยู่ในร้านเค้กแห่งนี้ด้วยพวกเธอจึงคิดจะพากันหนีออกไปจากร้านทันทีแต่ว่าพอทุกคนกำลังจะเปิดประตูออกไปข้างนอกพวกเธอก็เห็นว่าครูฮาร์ดบูมก็กำลังจะเข้ามาที่นี่ด้วยเหมือนกันทำให้ทุกคนก็เลยต้องพากันแอบอยู่ในร้านกันต่อซึ่งพอครูฮาร์ดบูมได้เข้ามาถึงในร้านครูแคคเกิลที่กำลังคุยอยู่กับป้าโคซี่ก็รีบไปหลบอยู่หลังเก้าอี้ทันทีเนื่องจากครูแคคเกิลเองก็แอบหนีออกมาจากโรงเรียนเพื่อจะกินเค้กและไม่อยากให้ครูฮาร์ดบูมรู้เรื่องนี้เข้าจากนั้นในระหว่างที่ครูฮาร์ดบูมกำลังเข้าไปถามป้าโคซี่ว่ามีพวกนักเรียนของเธอเข้ามากินเค้กที่นี่หรือเปล่าแต่ทันใดนั้นมิสเตอร์สไลด์ก็ได้เข้ามาในร้านด้วยอีกคนแล้วขอเจรจาซื้อร้านแห่งนี้ต่อจากป้าโคซี่เพราะอีกไม่นานร้านแห่งนี้ก็จะถูกทำลายจากภัยพิบัติทางธรรมชาติแล้วซึ่งป้าโคซี่ควรจะขายมันตั้งแต่ตอนนี้ดีกว่าปล่อยให้มันถูกทำลายโดยไม่ได้อะไรกลับคืนมาเลยและในระหว่างที่ป้าโคซี่กำลังขอเวลาตัดสินใจอยู่นั้นมิลเดดก็รู้สึกว่ารองเท้าของมิสเตอร์สไลด์มันดูคุ้นๆเหมือนกับเธอเคยเห็นมันที่ไหนมาก่อนและทันใดนั้นแซมก็ได้ผ่านเข้ามาพอดีมิสเตอร์สไลด์จึงเรียกให้เขาเข้ามาหาเพื่อจะบอกให้แซมขู่ให้ป้าโคซี่ยอมขายที่ให้ได้ทำให้พวกมิลเดดที่กำลังแอบอยู่ใต้โต๊ะได้ยินสิ่งที่ทั้งสองคุยกันทั้งหมดว่าที่จริงแล้วทั้งสองกำลังวางแผนหลอกป้าโคซี่อยู่จากนั้นเมื่อมิสเตอร์สไลด์ได้ออกจากห้องไปแล้วพวกมิลเดดก็เรียกให้แซมเข้ามาหาพวกเธอแล้วถามว่าทำไมถึงต้องหลอกป้าโคซี่แบบนั้นด้วยทำให้แซมก็เลยต้องยอมเล่าความจริงทั้งหมดให้ฟังว่าตอนนี้หัวหน้าของเขากำลังต้องการที่ดินทั้งหมดในป่าแห่งนี้เพื่อใช้สร้างเป็นเตาเผาขยะขนาดใหญ่ซึ่งแซมก็ไม่ต้องการอยากให้มันเป็นแบบนี้เหมือนกันแต่ว่าเขาก็ไม่สามารถหยุดยั้งความต้องการของหัวหน้าเขาได้พอรู้แบบนั้นมิลเดดจึงคิดจะหาทางช่วยแซมแล้วพวกเธอก็พากันเสกคาถาบางอย่างให้กับเขาในขณะเดียวกันนี้ครูแคคเกิลที่กำลังแอบอยู่หลังเก้าอี้พอเห็นว่าตอนนี้ครูฮาร์ดบูมกำลังเผลออยู่เธอก็รีบคลานออกไปจากตรงนั้นทันทีแต่ว่าก็ดันโผล่ไปเจอกับพวกมิลเดดที่กำลังแอบอยู่อีกห้องพวกเธอจึงตกลงกันว่าจะไม่เอาเรื่องนี้ไปบอกให้กับครูฮาร์ดบูมส่วนทางฝั่งของป้าโคซี่หลังจากที่ตัดสินใจได้แล้วว่าจะยอมขายที่ดินให้กับมิสเตอร์สไลซ์ป้าโคซี่ก็เอาใบสัญญามาเซ็นลงนามพร้อมกับให้ครูฮาร์ดบูมช่วยเป็นพยานให้ซึ่งในระหว่างนั้นมิสเตอร์สไลด์ก็ได้กลับเข้ามาหาเพื่อจะเอาใบสัญญาพอดีแต่ว่าทันใดนั้นจู่ๆครูแคคเกิลและพวกมิลเดดก็พากันโผล่ออกมาแล้วบอกป้าโคซี่ว่าทั้งหมดนี้มันเป็นแผนชั่วของมิสเตอร์สไลซ์เพราะต้องการจะให้ป้าโคซี่ยอมขายที่ให้กับพวกเขาเพื่อจะได้เอาไปใช้สร้างเป็นเตาเผาขยะขนาดยักษ์แล้วมิลเดดก็สั่งให้แซมที่กลายร่างเป็นหมาเข้าไปขย้ำใบสัญญาทิ้งพร้อมกับไล่ให้มิสเตอร์สไลด์หนีออกไปจากร้านขายเค้กทันที ทำให้ร้านขายขนมเค้กแห่งนี้ไม่ต้องตกไปอยู่ในน้ำมือของคนชั่ว และยังคงเปิดให้บริการแก่ลูกค้าต่อเหมือนเดิม จากนั้นป้าโคซี่จึงเอาเค้กมาให้ทุกคนได้กินเพื่อเป็นการขอบคุณที่ช่วยเหลือร้านแห่งนี้เอาไว้ และในขณะที่ทุกคนกำลังฉลองกันอยู่นั้น แซมที่คืนร่างเป็นคนแล้วก็กลับเข้ามาหาพวกมิลเดดอีกครั้ง พร้อมกับมอบบิสกิตให้เป็นของขวัญที่พวกเธอสามารถช่วยป่าแห่งนี้เอาไว้ได้ และแล้วเรื่องราววุ่นวายในร้านขายเค้กก็ได้จบลงอย่างมีความสุข